สวัสดีครับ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 
โอเค อ่ะวันนี้มาร่วมงานครับผมของคอมมิเป็นไงกันบ้าง
เอ่อเราสองคนก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มางานเปิดตัว New Flagship Store แห่งใหม่ของ Paul Smith นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกเป็นสาขาที่สองที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยครับ
ใช่แล้วครับผม
เห็นแล้วความว้าวความตื่นตาตื่นใจของเขาเป็นยังไงกับเราบ้าง
คือด้วยเราอ่ะคือโตคือโตมากับแบบพวก Paul Smith อยู่แล้วก็คือพวกลูกเล่นสีอะไรแบบนี้คือเราชอบอยู่แล้ว แล้วก็เป็น signature ของเขาด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทุกๆ shop ของเขาคือที่เขาบอกว่ามันจะมีเป็น signature ก็คือเป็นกรอบรูป
อืม
อืม
ก็คือในร้านก็จะมีรูปติดอยู่เต็มร้านเลย
วันนี้เดินดูแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วเห็นอะไรชอบใจเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถ้าสิ่งที่ชอบ ผมว่าน่าจะเป็นพวกกระเป๋า
เออ
แล้วของเฮีย
คือสมัยเราเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยจะชอบผมกับเพื่อนเนี่ยจะชอบลาย Paul Smith มากไอ้ลายลายที่เป็นแบบ
เออ เป็น
สีสีเยอะๆใช่ครับผมก็จะเก็บลายนี้คือถ้ามีใครมีกระเป๋าตังค์
เออ
Paul Smith สมัยนั้นคือเท่มาก
เท่เนาะ
คือเท่มากผมบอกเลยอย่างเท่แล้วผมก็เก็บไว้ที่บ้านอยู่แล้วก็คือพอมามาอยู่ที่เอ่อพอมาที่นี่ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ยังมีความคือความสีของของของ Paul Smith อะก็คือมีความเป็นจุดเด่นแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เออก็ต่อให้ต่อให้คุณแต่งตัวยังไงก็ตามแต่ว่าความเป็น Paul Smith คือมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ที่มีความเป็นสีออกมาในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเห็นได้ชัดเลย
ใช่อะอย่างเช่นวันนี้ลุคของผมวันเนี้ย
เออ
มัน formal มากคือต่อให้คือบางทีคนใส่อาจจะไม่ไม่รู้ว่าเป็น Paul Smith แต่ว่าอ่ะถ้าดู type มีแบบมีลาย stripe ออกมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีแบบมี
เออ
cufflink เงี้ยเป็นสีสีออกมาอย่างเงี้ยมันก็แบบอ่ะมีโชว์โชว์โชว์ความเป็น Paul Smith ออกมาให้แบบเด่นชัดมากขึ้น
อาเชิญชวนแฟนๆหน่อยให้ใครมาเยี่ยมชมอาเชิญครับ
ครับผมยังไงก็ฝากฝากแฟนแม่แม่ทุกทุกทุกคนนะเรื่องสามสองหนึ่งขอก็ฝากแม่แม่ทุกทุกๆคนนะครับ ใครที่แบบกำลังหาเสื้อผ้าซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าซื้อให้อ่าเขาเรียกว่าซื้อให้เพื่อนอะไรแบบนี้ก็เป็นแบบพวกสูทหรือว่าเป็นแบบเสื้อก็ได้ก็มีที่
อืม
Paul Smith นะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็ New Flagship Store นะครับก็ตั้งอยู่ที่ชั้น M นะครับ M Quartier นะครับก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับ
อ่ะโอเคเมื่อเช้านี้ทำบุญร่วมกันมาเออ
ใช่ครับร้อนครับ <laughs>
เห็นจากเห็นจากสภาพเสื้อผมก็น่าจะน่าจะเข้าใจได้
ร้อน
<laughs> เพราะว่าเหงื่อเต็มตัวเลยครับเหงื่อเต็มตัว
ครับ
ใช่
เป็นไงวันเกิดปีนี้ของเรามันมีความพิเศษหรือมันอะไรยังไงกับความรู้สึกเราบ้าง
ความพิเศษก็คือเราได้อายุใหม่เพิ่มขึ้นมาครับพี่
<laughs>
ก็สามสิบเอ็ดครับเราเราต้องตื่นเต้นกับอายุสามสิบเอ็ดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
เออ
หรือว่าเราเตรียมตัวกับอายุสามสิบเอ็ดเรายังไง
เตรียมตัวยังไงเหรอ
เตรียมตัวต้อนรับวัยสามสิบเอ็ดยังไง
มันยา
ต้องเตรียมตัวด้วยเหรอ
เออ
ยากล้ามเนื้อยาหัวเข่ามันต้องเข้าเราหรือยัง
ต้องเตรียมตัวด้วยเหรอ อ่า <laughs> เข้าแล้วเหรอสามสิบคือต้องเข้าแล้วเหรอ
เอาเอาจริงก็อยาก
สามสิบต้องเข้าแล้วเหรอเนี่ย
อยากถามผู้มีประสบการณ์
อ๋อเหรอ
เออ พวกเนี้ยเหรอพวกเนี้ยเหรอ
อยากถามผู้มีประสบการณ์ว่าพวกคุณ โอ้โหจำไม่ได้แล้วนะโอ้
คุณแม่ถึงกับกระตุกเลยครับ <laughs> เออ
อะไรยังไงกันบ้างบอกว่าของของขวัญของเราปีนี้คือความพิเศษอะไรของเรา
คือส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนอยากได้ของขวัญอะไรเราก็อยากจะคือเรียกว่าอยากจะทำบุญอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่ออยากจะแบบตอนตอนเราทำบุญเราก็เฮ้ยใครที่มันสำคัญกับเราในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยเราก็อาจชวนไปครอบครัวพ่อแม่น้องสาวผมอยู่เซี่ยงไฮ้ตอนนี้มาไม่ได้ครับแล้วเราก็ตอนนี้เราก็ได้น้องๆใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือน้องเนี่ยน้องที่เล่นนาไททัพอ่าน้องเซฟน้องฟางน้องไอแคร์อะไรเงี้ยครับก็เราก็สนิทกันมากๆตอนที่เราไปถ่ายเนี่ยครับก็มีโอกาสเราก็ชวนน้องไปทำบุญด้วย
เออ เออ ได้อธิษฐานอะไรให้ตัวเองบ้างสำหรับปีนี้
อธิษฐานอะไรให้ตัวเองเหรอครับโอ้เยอะมากครับ โอ้ยขำนำก่อนเลยนะนี่
บอกไม่ได้บอกไม่ได้คำอธิษฐานต้องเป็นจริงก่อน
บอกมาสักอันหนึ่งเผื่อมันจะเป็นสมพรเป็นจริงสักทีอะไรอย่างนี้
ต้องต้องเป็นจริงก่อนแล้วถึงบอกได้นี่
เอาเป็นว่าสุขภาพแล้วกัน
เอ
เออ
อ
ครับผมสุขภาพ
เรียกว่ายาต้องเข้า
อายุอันนาเราก็
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนขึ้นมาแล้ว
พูดทีไรแม่สะดุ้งตลอดเลย
เราอวยพรอะไรเขาบ้าง
ครับ ก็ขอให้อยู่กับเราไปนานๆครับผมขอให้เขามีความสุขในทุกวันที่ทำงานแล้วกันแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แล้วเขาตอบรับ
แปลกๆเนาะขอให้อยู่กับเราไปนานๆ
แล้วเขาไม่ไม่แล้วเขา
ทำไมอ่ะ
แล้วเขาตอบรับไหมเขาตอบรับไหมตอบรับไหม
ก็อยู่กับเราไปนานๆอะไรนะครับ
เขาตอบรับไหม
เขายังไม่รู้ครับเพราะมันอยู่ในหัวผมเออผมไม่เคยบอก
อ่ะให้พูดตอนนี้
ครับก็เมื่อกี้ก็พูด <laughs> ก็พูดไปแล้ว
ให้พูดจากใจอีกทีหนึ่ง
จากใจเหรอครับก็ จะเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้สำหรับเฮียนะครับแล้วก็จะเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ตลอด
เออ
ครับผม
ไปครับแล้วก็มีอะไรก็ ช่วยเหลือได้ตลอดครับผม
ครับ
แล้วเราคาดหวังของขวัญเขาไหม
โอ้ยผมไม่เคยคาดหวังของขวัญจากใครอยู่แล้วครับหรือว่าแม้กระทั่งพ่อแม่หรือน้องสาวก็ตามคือผมเอาจริงๆพอพอ
เออ
อันนี้ไม่ได้ขยี้นะแต่ว่าพอพอเราสามสิบขึ้นมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าการเราการที่เราซื้อของขวัญให้คนอื่นเรามีความสุขมากกว่า
เออ
เอานี่อันนี้พูดจริงไม่รู้ไม่รู้ทำแต่ว่า แต่ว่าเชื่อเชื่อ แต่ว่าก็ยอมก็ยอมรับนะว่าตอนตอนเราเป็นเด็กอ่ะเรามีความสุขมากกับการได้ของขวัญ
เออเออ
แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนักหรอกว่าเฮ้ยตอนสมัยตอนที่เด็กๆอ่ะเวลาพ่อเราบอกว่าเดี๋ยวพอลูกโตไปอ่ะลูกจะไม่ค่อยอยากได้อะไรลูกอยากลูกอยากจะซื้อของให้คนอื่น เออแล้วว่าเรา
อ๋อแต่ไม่ใช่อะไรนะคนให้เขาก็อยากให้นะ
ไม่แต่แต่แต่พอ
ไอ้ผมเข้าใจคนให้ผมก็ยินดีผมก็ยินดีที่จะรับ
แต่พอเฮียจิมพูดแบบเนี้ยจริงๆผมก็เป็นความรู้สึกเดียวกันนะที่รู้สึกว่าเออมันก็คือวันวันหนึ่งที่เราแบบเออเป็นวันเกิดของเราวันสำคัญแล้ว
เอ้ย เออเขาบอกว่าเนี่ยเปิดช่องเปิดช่องจะได้ไม่ต้องซื้อ
ฮะ อ๋อ อ๋อ ก็ผมก็ผมให้ความใส่ใจแล้วกัน
เออ
เสมอต้นเสมอปลายนี่แหละมันผมว่าถ้าอยู่ด้วยกันมันสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเออ
เออ
ใจเขาใจเราใจเขาใจเราใช่
ครับ
คือรับรางวัลอืม
ของใครครับ
เอ้า
อ๋ออ๋อ อ๋อ รางวัลของผม
อันล่าสุดของหนูแล้วลูก
ครับอ๋อก็
เออเออ
เออดีใจมากๆครับที่ได้ได้มีรางวัลกับเขาบ้างครับผมก็เออรู้สึก เอาจริงๆมันเป็นกำลังใจแล้วกันในการทำงานซึ่งหลังจากที่เราผ่านแบบ การถ่ายทำแบบค่อนข้างแบบหนักหน่วงพอได้อะไรแบบนี้มันก็เป็นมันก็หายเหนื่อยแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะยกเครดิตให้พี่ๆทีมงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกคนเลยแล้วก็ทางแบบทีมงานแบบเบื้องหลังทุกๆคนคือเขาทำงานหนักเพื่อเราแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาคือแบบผมว่ามันเป็นผลพลอยได้สำหรับผมด้วยแหละ แล้วอยากจะยกเครดิตให้เขา แล้วก็ เออผม
ยอดนะเออ
สี่ร้อยสี่สิบ
เออ
ล้าน
ที่มันใส่ใจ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 
ฮะ
เมื่อ
ไม่
สี่ร้อยสี่สิบ ล้านครั้ง
ถ้าพูดเกินอะผมจะไม่ทัก
เออ
ไอ้พูดขาด
ขาดพูดขาดไม่ได้นะพูดขาดไม่ได้
เออใช่
ขาดไม่ได้
ไม่ก็ก็แอบตกใจอยู่พอได้ยินตัวเลขแต่ว่าใน สี่ร้อยสี่สิบ ล้านมันก็ยังมีเขาอยู่ในนั้นด้วยเออ
เออ
ผมว่าไม่ครึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่ง
สองร้อย สองร้อยยี่สิบ ล้านอ่ะมันต้องมีเขาอยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะเออ ใช่ครับ ก็
เออ ครึ่งหนึ่งของกันและกัน
<laughs> คุณแม่คุณแม่ ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบคุณแม่คนนี้อ่ะชอบอ่ะ ใช่ครับก็รางวัลนี้คือมันมันเป็น
อืม
ผมว่าถ้าไม่มีเขาไม่มีทีมงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกคนก็คงไม่ผมก็คงไม่ได้รางวัลนี้หรอก ใช่ครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นกำลัง support ให้เราครับผมแม่อย่าขำแม่อย่าเพิ่งขำตอนเนี้ยแม่อย่าเพิ่งขำเดี๋ยวผมขำไปด้วยเนี่ย
อ่ะซีรีส์
ใช่ครับผม ซีรีส์เราซีรีส์
เออเลิกสัมภาษณ์เลยได้ไหมฮะ เลิกสัมภาษณ์เลยได้ไหมครับถ้าจะพูดถึงซีรีส์ตอนนี้
อี พี ล่าสุดมัน มันตึงตา
อะไรนะครับ ประทับใจมาก
ใช่ มีเต็มเลยเต็มเลย
เขาเล่นกลับแล้วนะเขาเล่นกลับแล้วนะเฮีย
ไม่เอาจะจะเล่นกลับอ่ะเล่นให้มันถึง
เอ้ยเอ้ย ผมว่าโดนแน่นอนนะคนเนี้ยคุณโดนแน่นอน เออ
อยาก
เออ
คุณอยากจะมาเป็นผู้ใหญ่จู่ กับผมไหมล่ะคุณนั่งตรงนี้ได้เลย
เออ เออ
ผมผมเข้าร่างทับฟ้าได้เลย ไม่เอาเหรอ
เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์ มาถึงจุดจุดนี้แล้ว
มาถึงจุดๆนี้ต้องพูดอะไรอีกครับ
ทำไมอ่ะเพราะมันปังมากอย่างเงี้ยหรอ
ผมไม่รู้
อ๋อผมไม่รู้
feedback ไง feedback เป็นยังไงบ้างแฟนๆเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
feedback
ครับก็พูดไปในทางที่ที่ดีฮะ ที่ดีครับ
เออ
แต่ไม่คือ อี พี สี่คือมันผมว่ามันมีความน่ารักของทัพฟ้าด้วย คือมันโชว์ด้านที่งองแงงงองแงงซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงสามคือเขาจะมาแบบคือร่างที่สร้างเอ้ยอะไรนะเทสที่สร้างกับร่างที่เป็น
สวัสดีจ้า
มันมันค่อนข้างต่างมากต่างมากๆก็มีความ contrast ที่มันน่ารักอยู่ในนั้นด้วยใช่ครับก็ผมว่าแฟนๆน่าจะชอบร่างร่างทัพฟ้าที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะครับชอบ
เฮ้ยไม่ไม่จริง
จริงพี่ชายจริง
อะไรนะครับ
ไว้ไหม
<laughs> พิมพ์ไว้ไหมก็เอา เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าซีนที่ทุกคนขำๆกันก็ต้องขอบคุณซีด้วยนะ ที่เขาก็แบบ ไม่หลุดเขาก็ไปกับเราต่อ เออผม
เอาเอาเราขิงเหรอเอาโทษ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 เอาเราขิงเหรอ
ไม่คือ คือผมเล่นผมเล่นได้ขนาดนั้นก็ต้องมีต้องมีคู่เล่นที่ดี
เออ
ใช่ไหมถ้าสมมุติว่า
เออเออ
เออ
ไม่แต่
ถ้าเราแบบ เอาแบบถ้าถ้าเราตอนนั้นแบบถ้าเราถอยแล้วเราวิ่งเข้ามาแล้วเขาไม่รู้ว่าเราต้องขี่เรา
ทำอะไร
ขี่หลังอ่ะเออเขาจะถีบหรืออะไรเราเราก็เอาโดนคัดเลยนะเราก็
ไม่ได้นัดกันเลยเหรอว่าเราจะ
ไม่เคยนัดครับเอาไม่เคยนัดหรือแม้กระทั่งไอ้ช็อตที่ผมจะไปคว้าเขา เหมือน
ที่เตียง
เออ อันนั้นเขาก็ คือ คือทัพฟ้าแค่ต้องหลังอ่ะแต่แค่ผมเห็นว่ามันไกลแล้วอ่ะผมก็เลยพุ่งไปเลย
แล้วเราไม่กลัวเราจังหวะเราฟาดเอาคางฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอยู่มันมีอยู่คัดหนึ่งที่ผมเห็นคางกับพื้นผมมาอยู่ห่างกันแค่เนี้ย
เออ
แต่ก็ นั่นแหละครับก็คนเมาอ่ะ
เออคนมา
เออ คนเมา
ทำว่าอะไรต่อ
ฮะอะไรนะครับถามว่าอะไรนะครับผมเมื่อกี้ยุ่งกับไมค์อยู่ยังไงนะครับ
เหมือนกันไหม เขาบอกว่าเขากระโดดใส่หลังเราเขาไม่ได้นัดเลย
เขาไว้ใจเรานะถ้าเราไม่หนีแล้วเขาก็บาดเจ็บ
เออ
คือเอาจริงๆผมผมรับเขาได้ตลอดเวลาแล้วกันไม่ไม่รู้เราไม่ด้วยด้วยการแสดงคือเราเราต้องแบบระวังระวังกันเองด้วยแล้วก็แบบคอยดูเพราะว่าบางทีมันอาจเกิดการบาดเจ็บได้คือเราก็ต้อง
เออ อ่า อืม
save ซึ่งกันและกันด้วยใช่เป็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมกับเฮียแบบคือเราจะรู้กันจะ save ช่วยกัน save กันใช่
เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากที่สุดเอางี้ต่อต่อให้เราเล่นเละเทะแค่ไหนก็ตามนะ
ยังไง ใช่ใช่ เละเทะใช่ คือ <laughs> ใช่
มีความจริงจังอยู่ในนั้น
มีความจริงใจอยู่ในนั้นแล้วก็คือด้วยด้วยซีนผมว่ามันออกมาได้น่ารักขนาดนั้นต้องต้องให้ให้เฮียเลยเพราะว่ามันมีการ impro จริงๆอิมฉากนั้น impro ไว้เยอะมากเลยนะที่คุณเมาอ่ะ ที่คุณเมาอ่ะ
เออก็
เยอะมากเยอะมากจนแบบ
ก็จะล้มจะอะไรเขาก็เป็นคนคอยช่วยผมตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือเรา
ใช่แล้วก็ตากล้องก็ถ่ายไปถ่ายหน้าไป
<laughs>
ใส่หัว
ต่อต่อจากนี้ความเข้มข้นของของเรื่องมันจะยังไงขนาดไหนกันครับ
<laughs> ความเข้มข้นเหรอครับ
เออมันจะมีอะไรให้แบบแฟนๆกัดแขนกัดหมอนกันอีก
ตอนนี้ เอ่อพี่ตุลก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นก็คือพี่จูเนียร์นะครับ
อืม
อี พี หน้าก็ ผมว่ามีอะไรให้ได้ลุ้นค่อนข้างเยอะแล้วค่อนข้างเยอะไม่ได้ดูไหมครับอ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อ
โอ้ถ้าเขาไม่ได้ดูเขาจะมาล้อเราได้ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาถามถึงเขาไม่ได้ล้อเขาถามถึง
เออ คือ อี พี หน้าผมว่าแม่ๆทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยอาจจะ จิกหมอนจนขาดเลยก็ได้เออเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วก็คือพี่จูเนียร์เนี่ยเขามีความน่ารักของเขาอยู่แล้วด้วยพอแสดงคือ
วันนี้
พอเราเคยเจอกับเขาครั้งแรกมันมันมี magic moment หลายๆอย่างที่เราพอเล่นด้วยแล้วสนุกดี
อืม
สนุกดี
เฮ้ยแต่เขาเหมือนจะมาทำให้คุณแบบว่ารู้สึกแบบรู้ใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่นะ เหรอ
ไม่รู้ครับ
เออไม่
ตั้งแต่ อี พี แรก
ตั้งแต่ อี พี แรก
ตั้งแต่ อี พี แรก
โหแม่ก็ชงจังเลย <laughs> ชงจังเลยอะ
ผมก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า คือทุกทุกคนก็น่าจะได้เห็นเขาเรียกว่า หลายๆมุมหลายๆตัวตนของทัพฟ้าแล้วเพราะว่าผมก็เชื่อว่าคือมนุษย์คนหนึ่งมันก็มีหลาย
อืม
character เนาะเวลาอยู่อยู่ทำงานก็อีก character หนึ่ง
อืม
เวลาเราไปอยู่พัก ต่างจังหวัดก็อีก character หนึ่ง
อืม
เวลาเมาก็อีก character หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วกลายเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ผมสำหรับผมผมคิดว่าทัพฟ้าเนี่ยเขาสบายเนื้อสบายตัวที่ได้อยู่ที่ได้อยู่ที่บ้านเสมอดาว
อืม
อ๋อก็เลยขึ้นว่าแบบแม่ฮ่องสอนดีจังเลยอะไรอย่างนี้
หืม
อืม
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 ขึ้นอะไรนะ
ก็แม่เถียงอ่ะ
<laughs> กลัว แม่กลัว กลัวกลัวโดนจี้กลัวโดนจี้ต่อกลัวโดนจี้
ไม่หลายคนชื่นชมฉากดราม่าน้องซีอะไรอย่างนี้เล่นดีมาก
อ๋อ
อืม
ก็ก็ด้วยด้วยเฮียส่งด้วยด้วยอะไรคือหลายๆอย่าง
ไม่หมายถึงว่าซีนที่คนเดียวก็ดี
อ๋อจริงคนเดียว
เออ
ด้วยด้วยมันเป็นเรื่องของครอบครัวผมค่อนข้าง sensitive ด้วยแหละเพราะว่าเราถ้า เหมือนคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักอ่ะคือเออเรา เออเราไม่รู้ดิมันมันอินค่อนข้างอินเพราะเรากับเอาเอาทุกวันเนี้ยกลับไปอยุธยาผมผมก็ยังเจอป๊ากับแม่ทุกวันคือมันมันเป็นความแบบอบอุ่นทางใจเราด้วยถ้าเราต้องขาดอะไรไปมันก็เออมันรู้สึกเขาเรียกว่าเออมัน
อย่างในเบื้องหลังก็เห็นหลายฉากแบบออกยาก
ใช่ครับก็ค่อนข้างยากค่อนข้างยากแต่ก็ออกได้ครับแม่ไม่นานนะครับไม่นาน
โอเคค่ะโอเคเก่งมากทั้งสอง
เออ
ครับผม
ติดตามตอนที่เหลือหน่อย
ก็ อี พี ห้านะครับก็จะมีความสนุกสนานมากขึ้นและเชื่อว่าแม่ๆน่าจะรอดูพี่จูเนียร์อยู่แล้วก็ผมว่าสนุกแน่นอนมีการต่อล้อต่อเถียงกันค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าผมว่าเชื่อว่าแม่ๆน่าจะชอบกันมาก
ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพด้วยนะครับ My Magic Prophecy ก็จะ on ทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง
อาทิตย์
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางวิวครับผมครับ
อะไรนะครับ
อยากมีอะไรพูดไหมคะ
เอ่อ ที่จริงคุณดู อี พี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปห้าแล้วก็ได้ก็ได้นะครับ อี พี
<laughs> เออสี่
อืมข้ามสี่ไปเลยครับ
ทุกวันนี้ยังเดินเต็ม
เหมือนมีอะไรในเหมือนมีอะไรในใจกับสี่
เขาฝากคุณ อะไรนะ
เออเออ
อะไรนะครับ ย้อนได้แต่ว่า อี พี สี่ดูครั้งเดียวก็พอครับ ไม่ไม่ดู อี พี ห้าเลยครับ
โอเคถ่ายรูปลูกอินเตอร์กัน
ครับ
ทำทำเข้าเข้า